นี่คุณเกตจะพาฉันไปไหนคะ ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะ
ถึงแล้ว เธอพร้อมไหม ฉันจะเปิดตาแล้วนะ เป็นไง เธอชอบไหม ถ้าเธอยอมเป็นแฟนกับฉันเนี่ย เงินทั้งหมดนี่ แล้วก็รถคันนี้ก็จะเป็นของเธอ
คุณเกต ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ชอบคุณ เราร่วมงานกันแค่เจ้านายกับลูกน้องเถอะ คุณอย่าทำให้ฉันต้องอึดอัดเป็นมากกว่านี้เลย
แพม แต่ฉันชอบเธอจริงๆนะ ถ้าเธอยอมคบกับฉัน เธออยากได้อะไร ฉันสามารถให้เธอได้หมดเลย
ขอบคุณนะคะ แต่ถ้าฉันจะรู้สึกกับใครสักคนจริงๆ ก็คงไม่ใช่ที่เงินเขาหรอกค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน งั้น ฉันขอไปส่งเธอที่บ้านนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกลับเองได้
ไม่ได้ ถ้าเธอไม่ยอมให้ฉันไปส่ง ฉันก็จะตื้อเธออยู่แบบนี้แหละ เดี๋ยวก่อนแพม นี่ ฉันซื้อเสื้อมาให้เธอ เอาไปใส่นะ แต่ครั้งก่อนหน้านี้ ฉันซื้อมาให้เธอตั้งเยอะตั้งแยะก็ไม่เห็นใส่เลยนี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณเกตเก็บไว้เถอะ
รับไว้เถอะนะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจเลือกให้กับมือเลย
ขอบคุณค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
นี่แพม เจ้านายแกมาส่งอีกแล้วเหรอ แกนี่ก็เล่นตัวอยู่ได้ คนรวยเขาอุตส่าห์มาจีบ แทนที่ตัวเองจะได้สบายไปทั้งชาติ และไอ้ของพวกนี้ก็เหมือนกัน แกทิ้งทำไม ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆ
พี่ก็ใช้เองสิ
ถ้ามันเป็นของผู้ชายนะ ฉันใช้ไปตั้งนานละ เออแพม พี่ขอเงินสัก 3,000 สิ
พี่เล็ก พี่ไม่ช่วยฉันทำมาหากินไม่พอ ยังมาขอเงินฉันอีกเหรอ
นะ พี่เดือดร้อน มา
จะไปเล่นพนันอีกแล้วสิ เลิกได้ก็เลิกนะ
นี่แกเป็นน้องสาวฉันนะ ไม่ใช่แม่ฉัน มาถือว่าพี่ขอยืมแล้วกัน
ฉันไม่มี
เอ้า โอ้ย จะหาเงินที่ไหนไปเล่นเนี่ย
แพ้แล้วก็กลับ อย่ามาวุ่นวาย
พี่ผมขอกู้เพิ่มอีก10,000ตอนนี้ดวงผมกำลังมาเลยพี่
ไม่ได้ ถ้ามึงอยากกู้เพิ่ม มึงก็จ่ายอันเก่าก่อน กูให้เวลามึง10 วัน ถ้าไม่อย่างนั้นมึงเจอดีแน่ ไป
พี่ผมขอร้องละ พี่ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย จะไปหาเงินจากไหนมาคืนวะ
อ่ะ จะซื้อมาให้
กูรู้แล้ว ว่าเอาเงินมายังไง
เฮ้ย ใครมาตัดต้นไม้ทิ้งไว้วะ ตอนมายังไม่มีเลย โห
พี่เล็กเขาหายไปไหนของเขาเนี่ย
อร่อยจริงๆเลยเว้ย
พี่เล็ก
ว่าไง
นี่พี่ไปเอาเงินมาจากไหนไปซื้อของเยอะแยะ ร้อยวันพันปี ฉันไม่เห็นพี่จะซื้อของเข้าบ้านเลย
แกไม่ต้องรู้หรอก เออ เย็นนี้ไม่ต้องทำกับข้าวแล้วนะ นี่กินนี่แล้วกัน นะ งั้นฉันวางไว้นี่นะ
สงสัยไปเล่นพนันแน่เลย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลแพม คุณเกตเข้าโรงพยาบาล รีบมาเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวฉันรีบไปนะคะ คุณเกต คุณเกตคะคุณเป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นอะไรมาก
คุณแน่ใจเหรอคะ
นี่เธอเป็นห่วงฉันเหรอ
เปล่านี่คะ แล้ว นี่คุณไปโดนอะไรมา
ก็ หลังจากที่ฉันส่งเธอเสร็จ แล้วตอนจะกลับมันก็มีกิ่งไม้ขวางทางอยู่ ฉันก็เลยลงไปเพื่อจะเอากิ่งไม้ออกนะ แล้วอยู่ดีๆ ก็เหมือนโดนอะไรไม่รู้ทุบมาจากด้านหลัง หลังจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย พอรู้ตัวอีกทีก็มาโผล่ที่โรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้ของมีค่าฉันหายไปหมดเลย
แต่ทางไปบ้านฉัน มันก็ไม่น่าจะมีคนผ่านเยอะนะคะ คุณพักผ่อนก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะไปแจ้งความให้
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ พี่เล็ก พี่เล็ก ไปเล่นไพ่แน่เลย
โห ได้เงินมาง่ายจังวะ รวยเละ
พี่เล็ก
ว่าไง
เรื่องของเจ้านายฉันเป็นฝีมือพี่ใช่ไหม
ที่แกพูดอะไรของแก ฉันไม่รู้เรื่อง
เหรอ แล้วเงินที่พี่เอาไปซื้อของมาเยอะแยะพี่เอามาจากไหน
นี่ ฉันเป็นพี่แกนะแกอย่ามากล่าวหาฉันมั่วๆฉันก็ได้มาจากพนันไง
พี่เล็กฉันไม่ใช่เด็ก8 ขวบแล้วนะตั้งแต่ที่พี่เล่นพนันมาฉันยังไม่เคยเห็นพี่ได้เลยสักครั้ง ไม่รู้แหละ ถ้าพี่ไม่ยอมรับฉันจะแจ้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเรื่องนี้เอง
ก็เอาสิ ฉันไม่ได้ทำยังไงตำรวจก็ไม่รู้หรอก
แล้วทองนี่ล่ะเป็นของเจ้านายฉันใช่ไหม
เปล่า
มันจะไม่ใช่ได้ไงเอามานะฉันจะไปคืนเจ้านายฉันเอามาไง พี่เล็ก
แพม กำไรเนี้ยพี่ไปเก็บมาได้พี่ไม่ได้ขโมยมานะ
ยังไม่ยอมรับอีกใช่ไหม ได้ ฮัลโหลค่ะ คุณตำรวจคะ
แพม
ฉันจะแจ้ง
พี่ยอมรับก็ได้ พี่เป็นคนทำเอง
โอ้ยพี่เล็ก ฉันไม่ไหวกับพี่แล้วนะ พี่ไม่ช่วยฉันทำงานไม่พอ ยังมาก่อเรื่องให้ฉันอีก แล้วถ้าพี่สร้างเรื่องอีกนะ เราก็ตัดขาดความเป็นพี่น้องกันไปเลย แล้วบ้านหลังนี้ พี่ก็อย่าหวังว่าจะได้มาอยู่อีก
แพม โอ้ยโถ่ ทำไงดีวะเนี่ย
คุณเกตคะ นี่ ใช่กำไลของคุณไหมคะ
ใช่ เธอไปเอามาจากไหนอ่ะ
คือ พี่ชายฉันเป็นคนเอาไปเองค่ะ แต่ คุณอย่าเอาเรื่องเขาเลยนะคะ ฉันขอโทษแทนเขาด้วย ส่วนเงินและทองที่เขาขโมยคุณไป คุณหักจากเงินเดือนฉันได้เลยนะคะแต่คุณอย่าเอาเรื่องเขาเลย ฉันขอร้องล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเป็นของขวัญที่เจอกันครั้งแรก
ไม่ได้นะคะ คุณเป็นผู้เสียหาย เดี๋ยวฉันชดใช้ให้เองค่ะ
เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้ มีเรื่องที่สำคัญกว่า
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็ เรื่องหัวใจของเราสองคนไง แพม เธอเปิดใจให้ฉันเถอะนะ ฉันรู้สึกมาจากข้างในจริงๆ เรา ลองคบกันดูไหม นะ ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเลย
แหวะ คุณเกต คุณทำอะไรของคุณเนี่ย